ที่ไม่อยากขึ้น rank Gold อ่ะแบบเราวิ่งไปเลยได้ไหมเราวิ่งไปเลยแบบ
ได้
เออเราวิ่งไปเลย
แจกเลย
Stay safe.
นั่นคือพี่จะดีแรงใช่ไหม
ใช่ใช่เราแบบวิ่งไปเลยไงถ้าเจอก็คิวได้ถ้าคิวไม่ได้ก็คิวไม่ได้ไง
ได้ ได้เลย
เออ
What's this?
อย่างงั้นอย่างงั้น เล่นแบบเกมไวจัดๆเกมไวจัดๆ
Enemy spotted.
เอ้าไปไหนอ่ะไปยิงเหรอ ขอให้ไปตายก็ไปตาย
เออ แล้วมาถามโดนใครยิงเอ้า
เอ้า
One enemy remaining.
โอ
อีกตัว้เดียวอยู่ไหนอ่ะ
แล้วบอกดีแรง ยิงยิงไปสี่ตัวบอกดีแรงกูเลยเชื่อเขาเลย
<laughs>
เออ
เกินจริง
โคตรเกินอ่ะ
Get out of my way!
ตาย
อุ้ยเก็บเอ็ดไปแล้วอ่ะ
เหี้ย แล้วบอกดีแรงโอ้
ก็พี่บอกแล้วไงว่าแบบยิงไปเลย
Bye.